It is. Santa.
ตักไม่ได้หรอกลูกข้าวเหนียวอะ
Yummy.
Yummy
Mama.
Yummy
Mommy.
Yummy
Mommy.
Yummy อร่อยครับพูดดิอันนี้อ่ะแม่ใส่ให้เอาข้าวเหนียว
Nine.
เอ้าเอาเดี๋ยว
Aya. It's Aya. No.
ให้ป้าป้าดูหน่อย Sticky rice รส fried pork ข้าวเหนียวหมูทอดครับ เคี้ยวหมดแล้วนั่นน่ะ
Mommy.
<laughs> อร่อยไหม <laughs> เคี้ยวให้ละเอียด <laughs> กินดีๆไม่เล่นหรอก ตักได้ไหมข้าวโอ้ตักข้าวเหนียวได้แล้ว ตักทีละคำกินช้าๆลูก กินช้าๆล้างซ้ำ slowly slowly eat แม่เอาข้าวร้อนๆให้ ข้าวเหนียวร้อนๆช้าๆช้าๆเอ้าทีนี้กินใหญ่เลย กินหมูได้โอเคเอาล่วงเลยล่วง
I.
ให้ล่วงเลย เป่าก่อนนะลูกอ่ะ เดี๋ยวแม่ฉีกหมูให้นะ หมู ข้าวเหนียวอร่อยไหม
Lava.
โอเคโอเคอ่ะ มันใหญ่ไปมันใหญ่ไปให้
Anh.
มันร้อน อ่ะ โอ้ย <laughs> กินหมูด้วยหมูด้วยจะได้โตเร็วๆ
Ich.
นี่ไงกินให้หมดก่อนลูกเนี่ยข้าวเหนียว กินหมูด้วยกินแต่ข้าวเหนียว จ้าก่อนบ๊ายบา
Bye bye.
ย บ๊ายบายค่ะ
The man.